อันนี้ก็จะเป็นการบดวาล์วครับ อุปกรณ์ก็จะมี ตัวจับวาล์ว แล้วก็มีวาล์ว แล้วก็มีกากเพชรเอาไว้บดนะครับ โอ้ มันใหญ่ไป ร่องนี้คือร่องที่เราบดแล้วนะ ส่วนด้านนี้คือตัวที่ยังไม่ได้บดนะนี่ครับ เริ่มเงานิดๆตรงกลางแล้วเนี่ยครับ ร่องที่บดก็จะเป็นร่องขาวๆอย่างเงี้ยครับ ลงน้ำมันเครื่อง ชุ่มไปเลยขัดไปเรื่อยๆ จนมีความเงาที่ใกล้เคียงกับขอบของมัน ก็ใช้ได้แล้วครับ ต่อไปก็ตั้งวาล์วครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวหมู เครื่องเจียร์หัววาล์ว เอาไว้ตั้งวาล์ว เดี๋ยวเราก็จะเอาวาล์วสวมเข้าไปในรูนี้ ฝนหัววาล์วครับฝนหัววาล์วให้แคบลง วาล์วจะได้ไหนพ่อดูหน่อยสิเว้ยดำปิ๊บปีเลย เดี๋ยวเราเทสดูนะ เปิดเครื่อง ใส่เข้าไป จิ้งจิว ก็จะฝน ได้ประมาณนี้ นะ พอเจียเสร็จ ค่อยๆเจียทีละนิดนะ แล้วก็ เอา วาล์ว มากดขึ้นมา ป๊อกอย่างนี้ครับแล้วก็เอาเบอร์ ศูนย์จุดสี่ เนี่ยเสียบเข้าไป ให้มันมีช่องว่าง ตัวนี้ใช้ได้แล้วครับ ศูนย์จุดสี่ เข้าได้พอดี ให้ทำอย่างนี้ ทุกอัน ก็จะเป็นการ เสร็จพิธีครับในการตั้งวาล์ว ต่อไปก็ใส่สปริง ก็ปล่อย ซุป เราตั้งไว้แล้ว ถ้วย ป๊อก อย่างนี้ครับ ตัวนี้นะ ขันที่เก้าถึงสิบเอ็ด นิวตันต่อเมตร ใส่ ท่อดูดน้ำมัน จากถัง ใต้ท้องเครื่อง